ฉันจะทำยังไงให้ฉันกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างเพื่อนสนิทของฉันนะ งั้นฉันลองเลียนแบบเธอดูดีกว่า หวัดดีค่ะ คุณอยากได้แบบไหนคะ ฉันอยากให้เหมือนแบบนี้เลยอะค่ะ แบบนี้เลยเหรอ เอาแบบนี้เลยใช่ไหม ก็ได้ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ฉันก็แค่อยากทำตัวสวยๆอะ แล้วทุกคนก็รู้ว่าความสวยเนี่ยเริ่มจากการทำผม แหม ใช่ ดูเหมือนว่ามันก็เริ่มจากหนวดเคราเหมือนกันนะ อะไรเนี่ย เธอทำอะไรกับฉันเนี่ย ฉันไม่ได้อยากได้แบบนี้ซะหน่อย ก็แบบนี้ละค่ะที่คุณให้ฉันดูอะ เดี๋ยวก่อน ฉันให้ดูผิดรูปนี่นา ฉันอยากได้ทรงผมแบบนี้ เอพริลจริงจังกับการทำให้ตัวเธอดูเหมือนกับนิโคลสุดๆ นั่นมันจะทำให้เธอมีชื่อเสียงขึ้นมาจริงๆหรอ เรียบร้อยแล้ว เป็นไงคะ ว้าว แบบนี้แหละที่ฉันอยากได้ ตอนนี้ฉันก็ดูเหมือนนิโคลแล้ว ถึงเวลาอาหารเช้าสักที หิวมากเลยเนี่ย อรุณสวัสดิ์จ้า เธอจะกินอันนั้นจริงๆหรอ ถ้าเธออยากจะสวยเหมือนฉันนะ งั้นเธอก็ต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนกัน เธอพูดถูก งั้นก็ได้นิโคล ฉันจะกินอะโวคาโดเหมือนกัน นี่มันก็ดีต่อสุขภาพของฉันเนาะ แล้วมันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ที่ฉันแค่แพ้มันนิดเดียวเอง บางทีอาจจะไม่แพ้แล้วก็ได้ โอ้ ฉันต้องทำได้สิ ดูนะนิโคล ฉันก็กินอะโวคาโดได้เหมือนกัน อร่อยจังเลย ที่สำคัญเลยเนี่ย คือมันดีต่อสุขภาพนะ เอพริล อ๋อ เออ เออชิว รอก่อนนะจ๊ะที่รัก ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลที ฉันว่าคราวหน้าฉันควรกินแครอทนะ น่าสงสารเอพริลจังเลย ดูเหมือนว่ายังไงเธอก็ไม่สามารถจะเป็นนิโคลได้หรอก ทุกคนก็มีความพิเศษเฉพาะตัวนะ และตอนนี้เรามาพบกับหนุ่มสุดหล่ออีธานและสาวสุดสวยนิโคล ฉันนี่สวยจริงๆ เธอไม่เห็นหรือไง ไม่มีใครทำตามฉันได้ ฉันนี่โดดเด่นสุดๆ แถมเจ๋งด้วยนะ ฉันไม่เหมือนใคร นั่นแหละสิ่งสำคัญล่ะ โอ้ มีเสียงปรบมือเต็มเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ ถึงตาพวกเราแล้ว นิก นายรออะไรอยู่เล่า มาเร็วสิ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันนี่สวยจริงๆ เธอไม่เห็นหรือไง ไม่มีใครทำตามฉันได้ ฉันไม่เหมือนใคร ใช่ เธอไม่เหมือนใครเลยล่ะ แหม เลียนแบบนิโคลมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เอพริลคิดนะ วิ่งเร็วนิก ฉันว่าเราต้องไปทำอย่างอื่นกันแล้วล่ะ นี่เพื่อนๆ ดูรอยสักใหม่ของฉันสิ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ อะไรอ่ะ นิโคลมีรอยสักใหม่เหรอ ฉันวาดมันเองเลยนะเนี่ย มันก็เลยไม่เหมือนใคร แล้วก็มีแค่ฉันคนเดียวที่มี นี่ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ สวัสดีครับ ว่าไงครับ ฉันอยากได้รอยสักหน่อยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูแบบที่ฉันอยากได้นะ นี่ไงล่ะ นายทำได้ไหม แบบนี้เหรอครับ ไม่มีปัญหา นั่งได้เลย อ่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่ต้องกลัวหรอกครับ มันไม่เจ็บเลย ผมว่างั้นนะ <laughs> งั้นมาเริ่มกันเลย การไปสักเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะ แต่เพื่อที่จะทำให้เหมือนนิโคล เอพริลเธอก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเลย โอเค เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ขอบคุณนะ งั้นไหนมาดูกันสิ อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าช่างสักจะไม่เข้าใจสิ่งที่เอพริลอยากได้นะ นี่มันอะไรกันน่ะ นายล้อฉันเล่นปะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะต้องไปเขียนรีวิวแย่ๆให้นายใน IG แน่ๆ แต่ผมก็ทำทุกอย่างตามที่สั่งแล้วนะ นี่คือการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ ทีมแรกของเราคือ นิโคลและหนุ่มสุดหล่อ หวัดดีทุกคน พร้อมแล้ว เริ่มเลย พวกเราเจ๋งสุดๆ เราต้องชนะแน่ พวกนายทุกคนควรจะเรียนรู้ไว้ซะ ยูฮู ว้าว การแสดงแบบนั้นมันก็ยากที่จะเลียนแบบนะ โชคดีแล้วกันนะเอพริล สวัสดี สวัสดีค่ะ นิคคาร์เตอร์ และเอพริลครับ โอ้ โอ้ oops เป็นไงล่ะ ดูเหมือนว่าการลอกเลียนแบบเพื่อนของเธอจะล้มเหลวอีกแล้วนะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วฉันก็ได้ไปปาร์ตี้แล้ว ฉันก็มีกิฟติดผมแบบนั้นเหมือนกันนะ นี่ไงล่ะ โอ้ไม่นะ ถุงน่องฉันไม่เห็นเหมือนของนิโคลเลยอะทำไงดีเนี่ย ฉันมีไอเดียแล้ว ต้อง work แน่ๆเลย เรียบร้อย มันก็ไม่แย่นะ ตอนนี้ก็เหมือนกันเป๊ะเลยแหละ ปาร์ตี้มันเจ๋งสุดๆเลยเนาะ ฮ่าเอพริล เกิดอะไรขึ้นกับขาของเธออะอะไรหรอ โอ้ นี่มันปากกา permanent นี่นา ที่รัก คุณช่วยลืมเรื่องบล็อกของคุณไปสักแป๊บหนึ่งได้ไหม ไม่ ฉันทำไม่ได้หรอก นิโคล นั่นคุณนี่นา ขอผมถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ ได้สิจ๊ะ ฉันเป็นดารานะ นายก็รู้นี่ คุณนี่เจ๋งสุดๆเลยอ่ะ ช่วยไปถ่ายรูปกับแฟนของผมทีนะครับ อีธาน เดี๋ยวฉันกลับมานะ พวกแฟนคลับเขารออยู่อ่ะ ขอบคุณนะครับ เธอชอบคุณมากๆเลยล่ะ เอพริลไม่สามารถเข้าไปในคลับ VIP ได้ แต่นิโคลเธอเป็นแขกของที่นี่เสมอล่ะ ถึงเวลาที่จะใช้ประโยชน์ที่ฉันดูเหมือนนิโคลแล้วล่ะ มันต้อง work แน่เลย ฉันพยายามสุดๆเลยนะที่จะเป็นเหมือนเธออะต้องทำให้อีธานไม่รู้นะ มัน work เชิญเข้าได้เลยครับ ใช่ ใครกันนะที่เป็นดารา โอ้พวกบล็อกเกอร์นี่นะ เจ้าหนุ่มหัวฟูของฉันไปไหนแล้วนะ เขาต้องเข้าไปข้างในแล้วแน่ๆเลย นี่พวก ขอฉันเข้าไปหน่อยสิ ขอโทษนะครับ คลับเนี้ยสำหรับดาราดังเท่านั้นแหละ ฉันนี่ไงดาราดังอ่ะ ฉันคือนิโคล นี่มันตลกมากเลย นิโคลตัวจริงก็เพิ่งจะเข้าไปเอง คุณแต่งตัวเหมือนเธอเลยนะครับ นี่นายกล้าดียังไง ฉันจะรายงานเรื่องของนายแน่ ฉันจะฟ้องคลับนี้ ออกไปเลยนะครับคุณผู้หญิง โอ้ พวกแฟนคลับน่ะ มีรูปหนึ่งที่หายไปจากผนังห้องของฉัน อีธานเขาหล่อสุดๆเลย ฉันรักเขาจัง เอพริลตัดสินใจที่จะลอกเลียนรูปพวกนั้น แต่ในนั้นมันก็มีรูปนิโคลอยู่นี่นา และที่สำคัญที่สุดก็คือ โอ้ ฉันรู้แล้ว ตอนนี้ก็เคลียร์ละ เอพริลรู้แล้วว่าจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับที่รัก ผมเอารูปของพวกเรามาด้วยอ่ะ คุณจะได้คิดถึงผมไง คิดถึงนายเหรอ แหม บางทีฉันขอแบบนี้ดีกว่า ใช่ ดีขึ้นเยอะเลย ไปกันได้แล้วอีธาน แต่นี่ผมนิกนะ สวัสดีค่ะ ฉันขอฮอทดอกอันนึงค่ะ ใส่มะเขือเทศหรือมัสตาร์ดไหมครับ ใส่ทั้งสองอย่างเลยค่ะ เธอกินแบบนั้นไปได้ไงนะ นิโคลหวัดดีจ้า นิโคล พวกเราขอถ่ายรูปกับคุณหน่อยได้ไหม คุณนี่เจ๋งสุดๆเลยอ่ะ ผมดู story ของคุณตลอดเลยนะ พวกเราชอบคุณมากเลย พวกเขาชอบถ่ายรูปกับเธอตลอดเลยอ่ะ แล้วฉันจะเลียนแบบเธอได้ไงนะ คุณผู้หญิงครับ โอ้ แน่นอน คุณก็ถ่ายรูปกับฉันได้ค่ะ ถ่ายรูปอะไรครับ หยุดเลยนะ แล้วคุณไม่จ่ายตังค์เหรอครับ โอ้ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันถ่ายรูปให้ฟรีเลยจ้า กลับมาก่อนครับ มาจ่ายค่าฮอทดอกเลยนะ ลูกสาวของเราโตแล้วจริงๆ ยินดีต้อนรับบัณฑิตจบใหม่ของเรา นิโคล แซทเทิลยินดีด้วยนะครับที่คุณจบจากวิทยาลัยของเราแล้วนิโคล ขอบคุณค่ะ ฉันมีความสุขมากเลย โอ้ลูกสาวของเราฉลาดสุดๆเลย แล้วคนต่อไปก็คือเอพริลฮาวเวิร์ดยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ ฉันดีใจจังเลย ในที่สุดก็เรียนจบสักที โอ้ ฉันภูมิใจกับเธอจังเลย พวกเขากล้าดียังไงนะ หวัดดีจ้าหวัดดี คุณดูดีจังครับ พวกเราก็ดูดีตลอดแล้วเนาะ พวกเขานี่ช่างน่าอายจริงๆ แหม ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าทำไมเอพริลถึงชอบเลียนแบบนิโคลนักนะ คุณคิดว่าเอพริลจะลอกเลียนแบบนิโคลได้จริงๆหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน